สวัสดีครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับ <coughs> นี่เป็น รูปถ่าย ปี 63 นะครับ โรงเรียนวัดโฆสิตารามนะครับ โรงอาหารโรงเรียนวัดโฆสิตาราม โรงเรียนวัดโฆสิตารามเนี่ยอยู่ติดกับวัดเลยนะครับ ใครมาที่วัดเราจะเห็นเลยนะครับ ติดกันเลย เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงนะครับ นี่รูปถ่ายเป็นแบบครึ่งองค์และเต็มองค์นะครับ ตอกโค้ด เป็นกระตุด3ดอก ถ้าแยกขายผมว่าไม่ต่ำกว่าพันนะ อันนี้เอาไวๆนะครับ กล่องนี้นะครับ เอา 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาท มีให้ คู่เลยนะครับ ยกชุดไปเลยนะ ไม่อยากแยกแล้ว1,600 บาท เหรียญแรงครู ปี 60 เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงแรงครูปี 60 ผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟ เลขโค้ด 2210 นะครับ อันนี้เอา โอ้ผิวไฟสวยมากนะครับ เอา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท บางที่ขายกัน 1,500 1,600 อ่ะ อันนี้ก็บวกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ คำข้าวนะครับ คำข้าว คำหมากคำข้าวแบบ ติดหน้าชัดหน้าชัดหลังนะ เอา 1,200 บาท อันนี้สวยมากนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกงธนูเอา 800 บาท อันนี้ทันตัวนะครับ ปี 21 สมโภชพระพุทธ ศิวัตรนะครับ เอา 800 บาท เสือหมอบหลวงพ่อสุดเอา 800 บาทนะครับ ใช้หน่อยแต่ก็ชัดอยู่นะครับ 800 บาทเท่ากัน ศิวลีเนื้อตะกั่วแรงคูแยกชุดกรรมการนะครับ เลขโค้ด 904 นะครับ 904 ศิวลีแรงคูเนื้อตะกั่วนะ แยกชุดกรรมการ ชุดกรรมการมีแค่1องค์นะครับ ต่อ1กล่อง เอา 600 บาท แรงคูเหรียญกลม เลขโค้ด 455 เฮ้ย 955 นะครับ โทษที น่า9เนาะ955เนื้อฝาบาท จมูกโด่งนะครับเอา800บาท แดงคูนี่มีคนเก็บนะ เดี๋ยวนี้หาไม่ได้นะครับ800บาท รูปถ่ายครึ่งองค์ปี64นะครับเอา600บาทราคาเดิมนะครับ เจ้าวงนี้ก็ กำลังแรง นี่300บาทปี64เต็มองค์ปี64นี่ก็300บาท นี่ก็300บาทนะครับเอาราคาเดิม นี่ก็ราคาเดิมนะ500แต่จะบอกว่ากำลังเป็นที่ฮือฮามีประสบการณ์อยู่นะครับอันนี้ ได้มาใหม่อีกบาทหนึ่งนะครับเอา500บาท พระเลี่ยมทองหลวงพ่อโสธรเอา 1,500 บาทนะครับอันนี้ กลืนเลือดเลยลดราคาแรกเลยซื้อมา 2,000 ทองแท้นะครับจากวัดนะเอา 1,500 เผื่อใครเอาไปใส่กับสร้อยได้นะผู้หญิง องค์ ไม่เล็กมากนะครับผู้หญิงได้ผู้ชายก็ได้นะ เอา 1,500 สนใจรายการไหนนะครับ <coughs> ติดต่อมาตาม ID Line นี้นะครับ ACALLVETE นะครับหรือค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ